แล้วก็
<laughs> จักจมหยังดอก
เดี๋ยวหัว
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายมันก็บ่ฮู้หรอก
รอบ่รอรอนี่
ไป มายังอ่ะ ขึ้นมายัง
ของหมอ
หมักหม้ออ๋อ เอาทีเขา
ตุกๆมานี่ ฮะครับมามามา ครับ
อืม เอ้ยเอ้ยอยู่
มันแม่นอยู่บ่ล่ะ
เบิดไว้หนึ่งอ่ะ
ไม้ยังอยู่นี่
หมักหม้อ
ห่อ รีวิวการกินเด้อ
เอ็ดไหมดูที มันเป็นจังได
ขึ้นมา
เออเกิดมามันเคยกินอยู่
ครับ
เบิ่งตรงเบิ่งหน้าไอ้ตี้เฮ็ดหน้าจังไดวะ
นี่เฮ็ดจังไดก็
เฮ็ดจังไดก็หน้านั่นคั่นน่ะ
เส เสแม่กูซิมได้บ่คะนี่
หมากอีหยัง
หมากอีหยัง
หม้อเฮ้ย
หมักหม้อกิน
เอา
หม้อ
เออ
มันเป็นจังได
คือหม้อใหญ่แท้
หม้อ
หม้อน้อย
น้อยนี่
มันแม่นอยู่บ่
แม่น
ว่าเขาเห็นหน่วยหน่อยทำหน่วยเล็บแมว
เอามากินได้ซั่นบ่
หมอจังสิน้อยตุกเอ้ย
เอามากินอ่างเนี่ย
หน่วยจังซั่นเด้อล่ะ หน่วยน้อยๆกินนะอยู่นำทางหน้าเฮา
เป็นจังได เป็นจังไดนี่จะบ่ขี้ตัว
บ่ฮู้คือกัน
ช็อกโกแลตรสช็อกโกแลต
มันเป็นนุ่ม
เออ
รสช็อกโกแลต
ๆออกเสียหวานจังหน่อย
เออมาซิม
จังไดก็อย่ากินมาทุกคนเด้อ
ลองเด้อ
อืม เป็นนิ่มๆหวานๆเออว่ะแซ่บอยู่แต่ว่าหึง บ่มักรสชาติมันบ่อัน บ่มักความนิ่มของมัน
เตี้ยเตี้ย ไปใส่ดิ เรื่องเขาจะยัง
นะบ่มักมันนิ่มมันเละ แต่ว่ารสชาติโอเคอยู่
เขาขึ้นทางนี้บ่นี่ขึ้นจักเที่ย
หวานนิ่ม หวานนิ่มคือช็อกโกแลตนี่ผลไม้ป่าหายากกันเด้ เออ อือหือพอละมั้ง <laughs> พอละมั้งเฮ้ยไปพาลงเขา
เด็กๆใส่ถุงมาฝากยายนั่นนะ ว่าใส่ถุง